สบายดีพ่อแม่พี่นอ้องลุงป้าอาสมองสุบอร์สบายดียามเศร้าๆกับบรรญากาศตอนเศรา้านี่แหละพี่น้องพบพพอกักกนอีกแล้วกับสองน้องอั้มมื่อน,นี้น้องอัามจะได้ไปดำหน้าได้เมือนน่อไหนเอามาเบ่งมาส้มกันเลยเนาะนับแต่การคุนก้าพี่ได้กล้าเท่าไรว่านนโลกกล้าจะตน้นเศร้าต้นคำบริโลกเนาะต้นแะรงบริโลกเพราะว่ากะเฮามันก็ร้ายแล้ว กะหาลูกง่ายลูกสบายก็เลยได้ร้ายแล้วกะบลกคลอยดำไปพี่น้องเอ้ยในตอนนี้ก็ได้ค้นกะขึ้นล่อเนี่ยน้องเพราะว่ากะก็ร้ายจักสีดำบดหรือบอกมาในดำหน้าสามคนน้องเอ้ยเพราะว่า คนอยู่เฮือนนี่กับบุหรี่คนอยู่เฮือนนี่กับบุหรี่ก็เลยบุหรี่ลกหลายลูกแต่ขาบเศร้าขาบแรงบุหรี่ลกพี่น้องเย็นดำโบเบิร์ดกะก็ลกง่ายกะก็ได ลกง่ายลกสบายแต่ว่าเลือกเงา A D นะไปฮะไปกันพูดแหละบอนดำกับพูดบอนพอเอ้งนไทยพแหละพี่น้องบอนพอเอ้งนขาดพูดแหละไปฮะไปดำกันพี่น้องอ่ะพี่น้องเขาดำหน้าเขาก็ได้ไก่สีเขิงแล้วเนาะไก่สีเขิงแล้ว ดำเตะชาเศร้าว่าเศ้าอะไรสวยมากผัดแดดพี่น้องเอ้ยไปดีพี่น้องดำหน้าสว่ากันเดอ้อเมยน้องนุน่นเมย์น้องนุ่นมาดำหน้าสว่ากันเดอ้อว่าท่านเมืย์ร้ายพนว่ามาบุกเตะเศร้าแต่ขี่ตะเวนยังมาท่ได้ขึ้นเดี๋ยวนี้ขี่ตะเวนกำลังขึ้นแล้วนะเพราะว่า วยมากมันผัดเดดคือว่านี่มันผัดเดดกระดิ็ดแต่ขาบเดียวรกระดิแต่ขาบเศร้าขาบใบผัดบริเ็ดเนาะเป็นยังจึงบริเ็ดขาบใบเพราะว่าก้ามันผัดห้ายแล้วก็เลยพอว่านี่มีแต่ลูกกา้ามื่อนีเข้ามาดำจังได้กระหยานนาะพี่น้องเนาะอสซาเบิ่งต้นดำหน้าในสะโกนเพราะว่าดำหน้านี้เราส่วนนี้เป็นส่วนดำหน้า เลยมีแต่คลิปแต่ดำนากับบัวเผาลำคาญเนาะเพราะว่าเฮาเซ็ตภารกิจตัวนี้แล้วเฮาจะไปหาวิวงามๆม,มาให้เบิ่งมาให้่มแม่พี่น้องเบิ่งน้องอามจะไปหาถ่ายตัววิวงาม,งามธรรมศาสตร์ธรรมชาสตร์มาให้พี่น้องหรืระบานผู้ช้มทั้งหลายไปหาบสม้มเนาะตอนนี้เบิ่งคลิป ดำน้าสะกอนแต่ว่าอย่าลืมเดอ้อต้องฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อีนางแน่อีนางกับมือใหม่เนาะยังว่าบอกสัดเจนปันไหาถ้าพิพากษนการใดก็ขอโทษขอขอ,อาภัยนำในลายเนาะอีนางกับยังบอท่านในลึกบอท่านในเคยกับกล้อง,งก็เลยยังอายกล้องอยูเนาะกับบอให้ว่าอีนางเนาะ เพราะว่าขอโถษเขออาภาัยนำลายฉะนั้นเนาะดำนาโมนี่เอามาติดตามหับสมบึงว่ามันจะได้จักให้นเนาะกะเฮาสองร้อยป้ายบหรือ300สามร้อยวันสองร้อยแปดสิบเมนน้องนุ่นว่าเนาะเมนน้องนุ่นเป็นคนหนับเพราะว่า กันโลกหลายผัดยานดำอบเบิรตเพราะว่าเฮามีแต่สามเทงงานสามคนดำนในตอนนี้สองแต่ผู้ที่สามก็ยังแต่งอยู่ข้ากินอยู่ทางเ่งเทียงผุละเนาะก็เลยยังบทันได้ลงมาถ้าเพิ่นเซตภรกิจเพิ่นกันจังลงมาตามหลังเป็นจังใดพี่น้อง ตอนเช้าๆเดี๋ยวนี้เราเห็นแม่น้องนุ่นดำหนาเขาก็ดีอกดีใจเนาะเพราะว่าตอนเช้าๆนี่ก็ฝนไดล้ลินลงมาแล้วพืชห้าต่างๆเนาะก็ได้สื่นอกสื่นใจเนาะเพราะว่าเห็นผลหยลงมาแล้วเพราะว่าเมื่อก่อนหันมีแต่เดดบริเวนหนาฝนหนาลม ตื่นมายำไ้เห็นแต่แดดตื่นมายำได้เห็นแต่ดดตดแตดดรอดเอ,อ๋อเจ้าอย่ามาลูกขึ้นแม่ขึ้นแม่แมทาง,นนางห,นนทาหนังกับพออางงนกะทายนายอยู่พุ่นอ่ไทยนายอย่าพูนเป็นไทยไปเรื่อยเพราะว่าทายจนสี่หายพนแหลไว้ จึงโบได้โยขาดโยไทยไ้ายเถอเพราะวาน่อขาดโยไ,ดไทยนะ่ะมันนกักนอนแล้วมันเมื่อยเป็นยังไทยไหวแล้วก็ขาดบาดเดียวหายนี่เป็นยังคือมีนามเพราะว่ามันเปล่งบตรตกเนาะเปล่งบรตูกหายมันเป็นจุกลุกข้าเจ้าอันจกน้องหายแล้วเลยข้าเจ้ามาจกเอนานามอย่างนี้อ่ามาจกเอาดินอยู่ในนี่เสริมคันมันก็เลยเป็นจุกลุกแล้วก็เลยเป็นน้องอยูน่นี่น ทำมาแข็งบกกับแข็งอยู่เนะเป็นอะไรแม่น้องนุ่นเมื่อยบ่อสบายสบ,บายแม่น้องนุ่นว่ะน่ะสบ,บายให้ห่วงกุ๊กกับบอไซฝนก็ะลินลงมาแล้วพุ่มก็หยิบฝนฝนพ่อยพี่น้อง ตอนนี้แม่น้องนุ่นกำลังจะสุดหนาหนึ่งแล้วเพราะวนาหนี่เป็นหนาของแม่อ้งน์นี่น้องกำลังดำนาทางนั่นหน้าหพุ่นอ่ะพิ่น่ะเพิ่นไทยหน้าหดดอกพี่น้องเพิ่นบุรีไทยหน้าดำคือน้องอั้มน้องอั้มน้าไทยหน้าดำบาวมิดหน้าไทยหน้าหด พวก้าพยังสนนงงันก้าพยังบยาวและพถายหุดกำลังเริ่มถายหุดอันดี่เพวนนาต่อแดนก,นกันกับนาเมาตานี่ก็ได้ทางพุ่นข้าแนมเห็นพุ่นกาแม่ออนพื่นดำนาส่วนนี้ส่วง หน้าหน้าแล้วฝนตกลงมาแล้วเนาะก็มีแต่คนดําหดํานาคนใดที่ยังบ่ทันได้ดํนาน่ะแม่นกะฮอบ2จเอากะตําหลังเนาะผู้ใดเอากะก่อนได้ดําก่อนย้อนยอนเอากะเขาเจ้าบ่ยาวเขาเจ้าเลยดํตําหลังพี่น้องเนะนนบ่มีกระไทนา บดบดพูนกระเร็งไงคันแหนพี่น้องเอ้็น่าขะน่าตีนบ้านเขาลงมาแต่เช้าก็ได้เวียกอยู่เอาบ่ได้นอนหายนอนนาบ่ได้นอนนอนอยู่เฮือนแล้วก็ลงมาตอนเช้าเขาก็ได้เวียก ไปดามังโรดปะดามังโรดอันนี้กับตาค้าเอาหอบหลังอนะันนี้นะพระบัาชาค้าบุพเพพระก้าน้องอั้มเนี่ยมันห่างพี่น้องเอ้ยกับน้องอั้มห่างแล้วก็เลยเอาไม้ไว้สั้นเอาไม้นี่กค่านี่กค่า ตัวนี้จักสีลกง่ายูกไงลกสบายเพราะว่ายังบ่ชันได้เอาใส่สารตา,าอันนี้จักเถื่อยังบ่เคยเอานะมาเอาใส่ปีนี่นียจักสีลกง่ายหรือลูกง่าย,าย,เ,ยเพราะว่ากะน้องอันนันมันบ่ออกพี่น้องเลยเห็นหายกานะมันเป็นหุ่นหนาอ่ะพี่น้องนี่ก็สมมาพะควรแล้วเนาะ สิเดีไปดำหน้าสวยอันเม่องุ่นแล้วขอขอบอกขอบใจลหลายๆที่ที่ตามหับชมคลิปของอีนางเนาะฉะนั้นสิดเดียวอำลาพระจากกันไปแล้วเนาะแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อีนางน้องในด้อเพื่อมีกระจิตกระใจเหตุคิดต่อไปขอสัญญาว่าดำหน้าแล้วสิไปหาวิวงามๆมาให้ทานผู้ชมเบิง่งงนะ เพราะว่าส่วงนี้ส่วงหน้าหน้าก็เลยบ่มีเวลาไปทางใดก็เลยได้แต่มีแต่คลิปดำหน้านี่แหละเนาะดำนาลุกกาหรือว่าหาอยู่หากินตามธรรมดานี่แหละจะบ่ได้ไปหาวิวที่มันสวยงามกว่านี้เนาะแต่ว่าดำหน้าแล้ว่แหละสิไปหาวิวงงามมาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเบิง่งเนาะสันนั้น เบิ่งแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางหน่ยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้นางเหตุคลิปต่อไปคลิปนี้เพาะกันสำนี้คลิปหน้าเพาะกันใหม่สาบายดีสาบายดี